ต่อไปหน้าที่ 39 นะคะ ข้อที่ 5 เด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ เลือกคำที่เหมาะสม เติมลงในช่องว่าง อ้าวคำเขามีคำว่าอะไรให้คำที่ 1 เดี๋ยวคุณครูเขียนหมายเลขกำกับก่อนนะ 4 5 6 มีมาให้ 6 คำนะคะ มีมาให้ 6 คำนะ มีคำว่าอะไรเดี๋ยวเราไปอ่านกันค่ะ บ้าน เด็กๆอ่านตามครูเลยนะคะคำที่ 1 บ้าน คอก ข้าว ดินโป่ง มือ งวง คำทั้ง 6 คำนี้ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ จะนำมาแยกนะคะ เติมลงในแต่ละช่องนะคะ ซึ่งเขาจะกำหนดมาให้นะคะ มีคำว่าที่อยู่ เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ที่อยู่นะอาหารค่ะ แล้วก็การหยิบจับ ที่อยู่อาหารการหยิบจับ 3 อย่างนี้ 3 ประเภทนี้นะคะ มาแยกให้เกิดความแตกต่างระหว่างภูผาซึ่งเป็นคน กับช้างซึ่งเป็นสัตว์ว่านะคะ ที่อยู่ของภูผาเรียกว่าอะไร ที่อยู่ของช้างเรียกว่าอะไร โดยการนำคำที่อยู่ในกรอบด้านบนนี้มาเติม เด็กๆงงไหมคะ ยังไม่งงนะ หรือว่าถ้าใครงงเดี๋ยวเราเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยจะได้ไม่งงนะคะเอาละค่ะดูคำแรกนะคะ ที่อยู่เห็นไหมคะที่อยู่ของภูผาคืออะไรคะเด็กๆ มีบ้าน มีคอก มีข้าว มีดินโป่ง มีมือและงวง ที่อยู่ของภูผาก็คือบ้านเด็กๆตัดคำว่าบ้านทิ้งค่ะ แล้วนำคำว่าบ้านมาเติมลงในช่องนี้ค่ะบออานอบานไม้โท บ้านเห็นไหมคะ ที่อยู่ของภูผาก็คือบ้านเด็กๆเริ่มเข้าใจหรือยัง ต่อไปค่ะ ที่อยู่ของช้างเรียกว่าอะไรคะ มีคอก มีข้าว ดินโป่ง มีมือ มีงวง เรียกว่าคอก เด็กๆตัดคำว่าคอกทิ้งแล้วนำคำว่าคอกมาเติมลงในช่องที่เป็นที่อยู่ของช้างให้ตรงอย่างนี้นะคะคออกคอก ที่อยู่ของภูผาเรียกว่าบ้าน ส่วนที่อยู่ของช้างเรียกว่าคอกนะ ต่อไปค่ะ อาหาร ออาอาหออารอหารอาหาร อาหารของภูผาคืออะไรคะ ที่เหลือก็คือข้าว ดินโป่ง มือ งวง อาหารของภูผาคือ ข้าว เด็กๆตัดคำว่าข้าวทิ้งแล้วนำคำว่าข้าวมาเติมนะคะ ขอ อา วอ ขาวไม้โทข้าว อาหารของภูผาคือข้าว อาหารของช้างก็คือ ดินโป่งนั่นเอง ตัดคำว่าดินโป่งแล้วนำคำว่า ดิน โป่งมาเติมลงในช่องนี้นะคะดออีนอดินปอโองอโปงไม้เอกโป่งดินโป่ง เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ เหลือคำว่ามือกับคำว่างวงนะ มือกับงวงนะ ต่อไปนะคะ การหยิบจับ การหยิบจับ การหยิบจับของภูผาใช้อะไรคะ ใช้ อะไรมีมือกับงวงใช้มือเด็กๆตัดคำว่ามือทิ้งการหยิบจับของภูผาก็คือมือแล้วเด็กๆเขียนคำว่ามือลงไปมออือ มือ ต่อไปค่ะการหยิบจับของช้างใช้งวงเหลือคำสุดท้ายนะคำว่างวงเด็กๆตัดคำว่างวงทิ้งนะเด็กๆตัดคำว่างวงทิ้งแล้วนำคำว่างวงมาเติมลงใน ช่องของช้างเห็นไหมคะการหยิบจับของภูผาใช้มือการหยิบจับของช้างใช้งวงนะคะหน้า39ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแบบฝึกหัดหน้า39